รุกหนัก Neta V ปรับโฉมใหม่ หน้าสวยออปชั่นแน่นราคาถูกลงวิ่งได้ไกลสุด 401 กิโลเมตร ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ หากพูดถึงรถไฟฟ้าชื่อแบรนด์ BYD หรือ Tesla จะต้องโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อแรกๆแน่นอน แต่หากนึกให้ดีอีกสักนิด Neta เองก็เหมือนจะเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ที่ครองยอดจดทะเบียนอันดับ 2 ในบ้านเราได้เหนียวแน่นไม่น้อย แถมล่าสุดทางค่ายก็เปิดตัวรุ่นปรับโฉมในจีนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แว่วๆมาว่ามีชื่อใหม่กับเขาด้วยนะ ส่วนสเปคจะเด็ดจริงจนต้องร้องไอ้ยะไหม และจะได้เข้าไทยหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้ที่สุดจะพาทุกคนไปล้วงข้อมูลลับกันแบบถึงเครื่อง พร้อมรีวิวจากนอกแบบจัดเต็มเช่นเคย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยครับ หลังจากมีรูปหลุดโผล่ตามโซเชียลให้แฟนๆได้ใจเต้นกันไปแล้วระลอกหนึ่ง ในที่สุดทางค่ายก็ได้สลัดชื่อเก่าพร้อมเปิดตัวรถใหม่อย่างเป็นทางการภายใต้ชื่อว่า AYA ที่ย่อมาจากคำว่า Amazing Young และ Active มิติตัวรถเรียกได้ว่าไม่ได้ต่างจากเดิมแม้แต่มิลเดียว แต่ส่วนที่แตกต่างจริงๆ คือดีไซน์ภายนอกที่แต่งองค์ทรงเครื่องใหม่หมด ตั้งแต่เปลี่ยนกันชนหน้าให้มีความสปอร์ตมากขึ้น ส่วนด้านท้ายก็เปลี่ยนไฟท้ายใหม่ทั้งหมด พร้อมกับเดินหน้าตามเทรนด์รถรุ่นใหม่ด้วยไฟ LED bar ยาวซ้ายจรดขวาตามสมัยนิยม เท่านั้นยังไม่พอ ตัวรถยังมาพร้อมกับล้ออลลอยปัดเงาลายใหม่หุ้มด้วยยาง Nexen ขนาด 185/55 R16 พร้อมกับสีชานมและสีฟ้าโทนใหม่สุดจึ้งโดยรุ่นใหม่ที่ว่านี้จะมีให้เลือกทั้งหมด 4 รุ่นย่อย คือ 318 Lite 318 401 Lite และ 401 รุ่น 318 และ 318 Lite จะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 54 แรงม้าแรงบิด 110 นิวตันเมตร ส่วนรุ่น 401 Lite และ 401 จะมาพร้อมกับมอเตอร์เดี่ยวให้กำลังสูงสุด 95 แรงม้าแรงบิด 150 นิวตันเมตร ถึงแม้ทาง Neta จะยังไม่ยอมเผยรายละเอียดเกี่ยวกับแบตเตอรี่ออกมา แต่หลังจากที่เราส่งทีมงานมือดีไปสืบหาข้อมูลจากกระทรวงอุตสาหกรรมและเทคโนโลยีสารสนเทศในจีน หรือ MIIT ก็พอจะทราบว่าทางค่ายได้เปลี่ยนซัพพลายเออร์แบตเตอรี่แล้ว จากเดิมที่ใช้ของ CATL รอบนี้กลับเปลี่ยนไปใช้ของ 2 เจ้าใหม่ เดี๋ยวรุ่น 318 จะจับคู่กับแบตเตอรี่แบบ LFP จากบริษัทกวางชี่นิงฟู่วิ่งได้ไกลสุด 318 กิโลเมตรตามมาตรฐาน CLTC ส่วนรุ่น 401 จะใช้แบตเตอรี่ LFP จาก S-Volt ซึ่งเป็นบริษัทลูกของ Great Wall Motor ที่เพิ่งมาลงทุนสร้างโรงงานในไทยและเชี่ยวชาญเรื่องแบตโดยเฉพาะนั่นเอง ซึ่งคาดว่าจะวิ่งได้ไกลสุด 401 กิโลเมตร เท่านั้นยังไม่พอ แบตเตอรี่ทั้ง 2 ลูกสามารถรองรับการชาร์จกระแสตรง DC Fast Charge สูงสุด 45 กิโลวัตต์ สามารถชาร์จแบตจาก 30-80% ได้ภายในเวลาประมาณ 30 นาที ดีไซน์ภายในก็เรียกได้ว่าเหมือนเดิมเป๊ะ และนอกจากจะมีโทนสีภายในเป็นสีดำแล้ว ก็ยังมีการเพิ่มสีฟ้าขาวและสีเทาขาวอีกด้วย แต่ส่วนที่เปลี่ยนไปจริงๆ คือออปชันต่างๆ ที่โหดขึ้นกว่าเดิม อย่างชิปใหม่ MT8675 จาก MediaTek ที่เคลมว่ามีประสิทธิภาพเทียบเท่ากับชิปตัวตึงในวงการรถยนต์ อย่าง Qualcomm 8155 ซึ่งชิปที่แรงขึ้นก็มักจะมาพร้อมกับระบบสั่งการด้วยเสียงที่อัจฉริยะมากขึ้นแถมยังตอบสนองไวภายใน 0.4 วินาที และสามารถทำตามที่สั่งได้ภายใน 1.5 วินาทีเท่านั้น ส่วนระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ก็ up level เป็นระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะระดับ L2 ที่ไม่เคยเห็นในรถเล็กของ Neta มาก่อน โดยจะมี Millimeter Wave Radar แบบระยะไกล 1 ตัว Ultrasonic Radar 12 ตัว และกล้องความไวสูงอีก 1 ตัว นอกจากนี้ยังมีระบบจำแจมอย่าง Adaptive Cruise Control FCW AEB HBA BSD LKA LDW TSR TLR TJA SGW DDW RPA APA PCW และ LCA ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวจัดเต็มจากนอก ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะครับ เรียกได้ว่าสเปคโหดเหมือนโกรธใครมาแบบนี้ หลายๆคนนั้นจะรีบต่อสายหาเซลล์ Neta กันแล้วแน่ๆ แต่ช้าก่อน เดี๋ยววันนี้เราจะขอพาทุกคนไปดูรีวิวขับจริงจากแดนมังกรแบบแหลงกันที่ชัดๆ ว่าจะดีสมกับที่เคลมไว้หรือเปล่า โดยสื่อยานยนต์จากจีนอย่างท็อปชีเจียได้รีวิวเจ้า Neta AYA ไว้ว่า ดีไซน์ตัวรถของ Aya ดูดีขึ้นมากๆ เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนปรับโฉมอย่าง Neta V ทั้งหน้าตาที่ดูทันสมัยและน่าใช้มากกว่าเดิม ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าที่มีการเพิ่มลูกเล่นทำให้ตัวรถดูสปอร์ตมากขึ้น ช่องดักลมด้านล่างมีการเล่นลายเป็นรูปดาว พร้อมติดตั้งตัวแผงเรดาร์ รวมไปถึงไฟท้ายที่ยาวอย่างกับรถยุโรป และหลังคาสี two-tone ที่เพิ่มความโมเดิร์นให้กับตัวรถขึ้นเป็นกอง นอกจากนี้เจ้า Aya ยังมีช่องชาร์จไฟอยู่ทั้งสองฝั่งของตัวรถ รองรับการชาร์จทั้งแบบ DC และ AC ซึ่งแบบ AC จะรองรับกำลังไฟสูงสุด 3.3 ถึง 6.6 กิโลวัตต์ ชาร์จแบตจาก 0 ถึง 100%ได้ภายใน 6-12 ชั่วโมงแล้วแต่รุ่นย่อย แถมรุ่น 401 Lite ขึ้นไปจะมาพร้อมกับฟังก์ชัน V2L ที่สามารถกลายร่างเป็น power bank จ่ายไฟให้กับอุปกรณ์อื่นๆ ได้อีกด้วย ส่วนเรื่องยางนี่ก็ต้องบอกเลยว่าอาจจะมีงง เพราะถ้าสังเกตตัวรถในรูปโปรโมทดีๆ จะเห็นว่าเจ้า Aya จะมาพร้อมกับยาง Nexen แต่ตัวรถจริงกลับได้ยางเฉาหยางซะงั้น เอ๊ะ แบบนี้มันชักจะยังไงยังไงอยู่นะคุณผู้ชม ช่วงล่างด้านหน้าของ Aya จะเป็นแบบ MacPherson Strut พร้อม coil spring ส่วนด้านหลังจะเป็นแบบแขนคู่หรือ Trailing Arm ที่มีข้อดีตรงใช้ชิ้นส่วนในการผลิตน้อยทำให้ห้องโดยสารกว้างขึ้นกว่าเดิม แต่อาจจะต้องแลกมากับความสบายและการ handling ที่ไม่ดีเท่าช่วงล่างแบบอื่นๆ ส่วนดีไซน์ภายในถึงแม้จะไม่ได้ต่างจาก Neta V รุ่นเดิม แต่ตัวระบบซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์กลับมีการอัปเกรดใหม่ ทั้ง User Interface ที่ถูกออกแบบมาให้ใช้งานง่ายขึ้น จอกลางคมชัดสู้แสง จะสไลด์ไปทางไหนก็ลื่นปรื๊ดไม่มีกระตุกแถมยังเชื่อมต่อกับระบบสตรีมมิ่ง iQIYI เอาไว้ดูซีรีส์จีนก็ได้ หรือจะร้องคาราโอเกะผ่านแอป KTV ก็ดีเหมือนกัน ถูกใจคุณพ่อบ้านสาย entertain จริงๆนะเนี่ย นอกจากระบบต่างๆ จะตอบโจทย์การใช้งานแล้ว ระบบสั่งการด้วยเสียงก็ฉลาดอยู่เหมือนกัน และถึงแม้จะตอบรับคำสั่งได้ดีจนเหมือนจะถี่เกินไป แต่สำหรับรถราคาไม่เกิน 100,000 หยวนในระดับนี้ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค น่าเสียดายไปนิดที่ด้านไม่มีกล้อง 360 องศามาให้ แต่พื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายก็เหมือนเดิม จุได้แค่ 335 ลิตร และต่อให้พับเบาะหลังลง ก็จุได้แค่ 588 ลิตรเท่านั้น แม่ถ้าเพิ่มให้อีกนิดนะ perfect เลย พอลองขับก็สัมผัสได้ทันทีว่าช่วงล่างไม่ได้ปรับจูนอะไรใหม่ สายซิ่งอาจจะขัดใจนิดๆ เพราะช่วงล่างมันนิ่มย้วยกระเด้งกระดอนเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือตัวรถมีอาการโคลงเคลงหรือ body roll ชัดเจนมากๆ คุณภรรยามีบ่นมึนหัวแน่ๆ ส่วน feeling พวงมาลัยก็ถือว่าเบาควบคุมง่าย แต่ถ้าอยู่ในช่วงความเร็วสูงๆ พวงมาลัยจะยังคงความเบาอยู่เช่นกัน แต่ไม่ควบคุมตัวรถได้ยาก ถ้าไม่จับไว้แน่นๆ ก็น่าหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ นอกจากนี้ระบบช่วยเหลือคนขับก็สุดปังมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control ที่ทำงานได้เนียนกริบ ควบคุมผ่านพวงมาลัยเป็นหลัก ตัวระบบเซตได้ลงตัว คอยตรวจเช็ครถคันหน้าได้ดี ส่วนระบบอื่นๆ อย่างระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน ก็ทำงานใช้ได้ ถึงแม้จะไม่เนียบมาก แต่ในรถราคาเท่านี้ก็ถือว่าไม่แย่เลย ถึงแม้ Neta AYA จะไม่ได้ต่างจากรุ่น V มากนัก แต่จุดเด่นจริงๆ กลับเป็นระบบ Infotainment ที่ดูพรีเมียมมากขึ้น และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่อัดแน่นสุดๆ หากใครกำลังมองหารถไฟฟ้าคันแรกที่ใช้งานได้จริง ไม่จำเป็นต้องมีกล้อง 360 องศาได้แล้วละก็เจ้ารถคันนี้อาจเป็นคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ Neta AYA หรือ Neta V รุ่นปรับโฉม Minor Change มีราคาขายในจีนคิดเป็นเงินไทยประมาณ 384,000 ถึง 429,000 บาท ซึ่งหากเทียบกับรุ่น V ก่อนปรับโฉม รุ่นใหม่จะถูกลงประมาณ 10%และหากนำสัดส่วนนี้มาเทียบกับราคา Neta V ที่ขายในบ้านเรา ก็พอจะมีความเป็นไปได้ ที่ทางค่ายอาจจะทำราคา Neta Aya ในไทย ให้อยู่ในช่วง 493,000 ถึง 499,000 บาท หลังหักเงินอุดหนุนจากทางรัฐ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่เตรียมง้างมือฟาด Wuling Air EV ได้เลยนะเนี่ย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงการคาดการณ์ราคาจากทางที่สุดเท่านั้น เพราะอย่าลืมว่ารถไฟฟ้าในกลุ่ม Neta V ยังไม่มีคู่แข่งในไทย ทางค่ายจึงไม่จำเป็นต้องลดราคาลงมาสู้ในตลาดนี้ก็เป็นได้ ส่วนจะเปิดตัวในไทยเมื่อไหร่ที่สุดมองว่าทางบริษัทแม่ Hozon Auto กำลังดูลาดราวเงื่อนไขการต่ออายุมาตรการรัฐ ถึงจะเริ่มตัดสินใจเดินเกมอีกครั้ง หรืออย่างไวที่สุดก็ต้องเร่งฝีเท้าช่วงตั้งโรงงานผลิตในไทยประมาณเดือนกุมภาพันธ์ 2024 เพื่อเข้ามากอบโกยยอดขายก่อนคู่แข่งเบอร์ตองอย่าง byd seagull และ Wuling Bingo ที่อาจจะกระโดดลงมาในสนามบ้านเรา Hozon Auto ถือเป็นบริษัทค่ายรถยนต์จิ๋วแต่แจ๋วที่มีอายุในวงการตลาดจีนไม่ถึง 10 ปีด้วยซ้ำ ซึ่งในตอนนี้แบรนด์ Neta เองก็มีแต้มต่อในตลาดรถไฟฟ้า A segment ในอาเซียนเช่นกัน แต่อย่างว่าคู่แข่งจากเพื่อนร่วมชาติเองก็เร่งคลอดรถใหม่ออกมาไม่เว้นแต่ละเดือน จน Neta ต้องลุกขึ้นสู้พร้อมส่ง Aya บุกสนามก่อนที่บรรดามามืดจากค่ายอื่นจะปัดหน้าพร้อมโกยยอดขายไปครอง แล้วคุณล่ะครับ ชอบรถคันนี้กันไหม คิดว่าจะได้เข้าไทยหรือเปล่า มาร่วมคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทาง เพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเราสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ